สวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ คลิปนี้เป็นการทบทวนบทเรียนออนไลน์ และทำแบบทดสอบ วิชานาฏศิลป์ ขอให้นักเรียนทุกคนตั้งใจในการทบทวนบทเรียนและทำแบบทดสอบด้วยนะคะ ส่วนเนื้อหาจะเป็นอย่างไรเราไปเริ่มทบทวนบทเรียนกันได้เลยค่ะ ทบทวนบทเรียนเรื่อง
องค์ประกอบนาฏศิลป์ไทย ลีลาท่ารำ เป็นการปฏิบัติท่าทางต่างๆนะคะ เพื่อให้เกิดความสวยงาม และในส่วนของท่าทางนั้น สามารถถ่ายทอดอารมณ์ ความรู้สึกแทนคำพูดนะคะ ผ่านการเคลื่อนไหวของร่างกาย ที่มนุษย์เป็นผู้ประดิษฐ์ขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ท่าทางนั้นเป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ซึ่งประกอบไปด้วยนาฏยศัพท์ ภาษาท่าและการตีบทค่ะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนของเนื้อร้องหรือทำนองเพลงนะคะ เป็นในส่วนของ เนื้อเรื่องหรือเนื้อเพลงนะคะ ที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกของผู้แต่งเนี่ยออกมาให้ผู้ชมได้มีความเข้าใจผ่านการขับร้องนั่นเองค่ะ ในส่วนของจังหวะนี้นะคะ ก็จะเป็นพื้นฐานนะคะ ในการฝึกหัดนาฏศิลป์ไทยทุกๆประเภทนะคะ โดยส่วนมากก็จะใช้จังหวะของฉิ่ง จังหวะของกลองนะคะ เพื่อให้การแสดงนั้นเกิดความพร้อมเพรียงกันนั่นเองค่ะ นี่คือส่วนสำคัญของการฝึกหัดนาฏศิลป์เลยนะคะ องค์ประกอบในเรื่องของเครื่องดนตรีนะคะ ก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะ ก็คือมีหน้าที่บรรเลงจังหวะนะคะ หรือบรรเลงทำนองต่างๆนะคะ รวมถึงการสร้างบรรยากาศของการแสดงให้เกิดความสมจริงนะคะ ทำให้ผู้ชมเนี่ยมีอารมณ์รู้สึกคล้อยตามไปด้วยนั่นเองนะคะ ในส่วนประกอบของการแต่งหน้านะคะ ก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะสำหรับนาฏศิลป์ไทยของเรานะคะ นอกจากจะทำให้เกิดความสวยงามแล้วนั้น ก็สามารถบ่งบอกถึงบุคลิกลักษณะของตัวละครได้นั่นเองนะคะ โดยสื่อเป็นนัยๆว่าผู้ชมสามารถรู้ถึงบทบาทหน้าที่ของผู้แสดงได้นั่นเองค่ะ ในส่วนของเครื่องแต่งกายนั้นก็มีความสำคัญเช่นกันนะคะ เพราะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้การแสดงนั้นเกิดความสมบูรณ์นะคะ นอกจากนี้ก็ยังจะบ่งบอกถึงยศฐานะและบรรดาศักดิ์ของผู้แสดงนะคะ ว่าเล่นเป็นตัวอะไรก็จะทำให้ผู้ชมเนี่ยมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในส่วนสุดท้ายขององค์ประกอบของนาฏศิลป์ไทยนะคะ ก็คืออุปกรณ์ประกอบการแสดงนั่นเองค่ะ ในส่วนของความสำคัญนั้นก็คือทำให้การแสดงเกิดความสวยงามนะคะ มีความสมจริง แล้วก็มีความน่าสนใจนะคะทำให้ผู้ชมนะคะ เกิดความรู้สึกคล้อยตามนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจเกี่ยวกับการแสดงนั้นด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฉากแสงสีเสียงเวทีนะคะ อุปกรณ์ที่ถือได้ในมือก็เรียกว่าอุปกรณ์ประกอบการแสดงนั่นเองค่ะทำให้การแสดงนั้นมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
การทบทวนบทเรียน เรื่อง การแสดงพื้นเมือง ความหมายของการแสดงพื้นเมืองนั้น เป็นการแสดงที่เกิดขึ้นในท้องถิ่นและภูมิภาคต่างๆ การแสดงพื้นเมืองอาจมีการดัดแปลงมาจากการละเล่นพื้นเมืองของท้องถิ่นนั้นๆ โดยแบ่งออกเป็น 4 ภาคคือ
การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง ภาคเหนือ ลักษณะการแสดง เป็นการผสมผสานศิลปะของชนพื้นเมืองต่างๆ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว สะท้อนวิถีชีวิตของคนภาคเหนือที่มีลักษณะอ่อนหวานนุ่มนวล การแสดงมีความอ่อนช้อย งดงาม ดังตัวอย่างต่อไปนี้ การแสดงฟ้อนเล็บ เป็นการฟ้อนแบบดั้งเดิมที่มีความงดงาม ซึ่งผู้ฟ้อนจะต้องสวมเล็บสีทอง ใช้ในโอกาสต้อนรับแขกต่างเมือง การแสดงฟ้อนเทียน เป็นการแสดงฟ้อนแบบดั้งเดิมเหมือนกับการฟ้อนเล็บ แต่จะฟ้อนเฉพาะเวลากลางคืน โดยผู้ฟ้อนจะถือเทียนในมือ การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง ภาคกลาง ลักษณะการแสดง เป็นการละเล่นที่มาจากการประกอบอาชีพเกษตรกรรม จึงมีความสนุกสนานรื่นเริง การแสดงเป็นในรูปแบบของการร้องเกี้ยวพาราสี เช่นการแสดงเต้นกำรำเคียว เป็นการแสดงพื้นเมืองที่นิยมเล่นกันตามท้องนาในฤดูเก็บเกี่ยว เป็นการร้องเกี้ยวพาราสีกันระหว่างชายและหญิง โดยจะถือเคียวมือหนึ่งและรวงข้าวอีกมือหนึ่ง การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง ภาคอีสาน ลักษณะการแสดง เป็นการแสดงที่เกิดขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมต่างๆ เพื่อให้เกิดความสนุกสนานรื่นเริง การแสดงจะมีความกระฉับกระเฉง เข้มแข็งและสวยงาม เช่นการแสดงเซิ้งบั้งไฟ เป็นการแสดงเกี่ยวกับความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เพื่อให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมือง ภาคใต้ ลักษณะการแสดง เป็นการแสดงที่มีการผสมผสานกันระหว่างศาสนาวัฒนธรรม จากกลุ่มชนหลายเชื้อชาติ เอกลักษณ์ของการแสดงคือเน้นจังหวะมากกว่าทำนอง ท่าทางในการรำจะเน้นความคล่องแคล่ว ว่องไว กระฉับกระเฉง และสนุกสนาน เช่น การแสดงรองเงง เป็นการแสดงของชาวไทยมุสลิมที่ได้รับความนิยมมาก การแสดงจะเป็นการเต้นรำกันระหว่างชายและหญิง โอกาสที่ใช้ในการแสดงคือในงานมงคลต่างๆ ทบทวนบทเรียน เรื่องการอนุรักษ์และสืบทอดนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล ประวัติความเป็นมา 1. เกิดจากพื้นฐานอารมณ์ของมนุษย์ ต่อมาจึงมีการพัฒนากิริยาต่างๆ ให้มีความงดงาม 2. เกิดจากความเชื่อทางศาสนาและศรัทธา 3. เกิดจากมนุษย์คิดประดิษฐ์หาเครื่องบันเทิงใจยามที่หยุดพักจากการทำงาน 4. การรับอารยธรรมมาจากต่างประเทศ 5. การเลียนแบบท่าทางต่างๆของคน สัตว์ สิ่งของ และสิ่งที่อยู่ตามธรรมชาติทั่วไป คุณค่าของงานนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล 1. เพื่องานพิธีการต่างๆ 2. เพื่อความบันเทิงและสร้างสรรค์ 3. เพื่อการออกกำลังกายและพัฒนาบุคลิกภาพ 4. เพื่อการอนุรักษ์และเผยแพร่สืบทอดเอาไว้มิให้สูญหาย โดยมีการสอนและการแสดงเพื่อเผยแพร่นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล หลักการอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล
การตระหนักและเข้าใจถึงความสำคัญของนาฏศิลป์ การที่เราจะดำรงรักษาสิ่งใดไว้นั้น เราจะต้องมีความรู้ความเข้าใจในสิ่งนั้น จะทำให้เราตระหนักถึงคุณประโยชน์และความสำคัญต่อสิ่งนั้นนั่นเอง ให้การส่งเสริมสนับสนุนทุกครั้งที่มีโอกาส การเข้าไปชมการแสดงหรือร่วมกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์สากล ให้การยอมรับและเคารพในวิชาชีพ โดยส่งเสริมให้คนในสังคมเข้าใจถึงอาชีพนี้ในทางสร้างสรรค์ ให้มีการยอมรับและเคารพในอาชีพของผู้ที่เป็นศิลปิน ขณะเดียวกันศิลปินจะต้องประพฤติตนให้เป็นแบบอย่างที่ดี อยู่ในจรรยาบรรณของนักแสดงเช่นกัน
วิธีการทำแบบทดสอบ Google Form และนี่ก็คือรูปแบบของลิงก์แบบทดสอบนะคะ วิชานาฏศิลป์ที่ครูตาลจะส่งเข้าไปในไลน์กลุ่มของห้องป.4 นะคะ และเมื่อนักเรียนกดเข้าไปนะคะ ก็จะเจอกับหน้านี้นะคะ จะเขียนว่าแบบทดสอบวิชานาฏศิลป์ชั้นป.4 นะคะ หน่วยที่ 9 และหน่วยที่ 10 นะคะ ขั้นแรกเลยนะคะ ก็คือให้นักเรียน พิมพ์ชื่อนามสกุลนะคะ ขอย้ำนะคะว่าเป็นชื่อนามสกุลจริงนะคะ ไม่เอานามแฝงใดๆทั้งสิ้นนะคะ จากนั้นให้นักเรียนคลิกหรือเลือกชั้นนะคะ หรือกดเข้าไปนะคะว่านักเรียนอยู่ห้องอะไรนะคะ จากนั้นเมื่อนักเรียนทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กดคำว่าถัดไปค่ะ จากนั้นนะคะ นักเรียนก็จะเจอกับหน้าต่างของแบบทดสอบหน่วยที่ 9 นะคะ เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบหน่วยที่ 9 เสร็จเรียบร้อยแล้วให้คลิกคำว่าถัดไปนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกคำว่าถัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเจอกับหน้าต่างของหน่วยที่ 10 นะคะ เรื่องนาฏศิลป์ไทยและนาฏศิลป์ท้องถิ่น เมื่อนักเรียนทำแบบทดสอบครบทุกข้อแล้วนะคะ ให้คลิกคำว่าส่งนะคะ แต่ก่อนที่นักเรียนจะคลิกคำว่าส่งนะคะ ครูตาลก็ขออธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับแบบทดสอบนะคะ ก็จะมีช้อยให้นักเรียนเลือกนะคะ มีวงกลมอยู่ข้างหน้านะคะ หน้ากอไก่ขอไข่คอควายงองูนะคะ ให้นักเรียนเลือกข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องสำหรับนักเรียน แล้วค่อยคลิกคำว่าส่งนะคะ เมื่อนักเรียนคลิกคำว่าส่งเรียบร้อยแล้วก็จะเจอกับหน้าต่างของการดูผลคะแนนนะคะ นักเรียนอยากจะทราบผลคะแนนนักเรียนว่าได้เท่าไหร่ก็ให้นักเรียนคลิกคำว่าดูคะแนนได้เลยค่ะ ข้อควรปฏิบัติ ก็ประกอบไปด้วยนะคะ ข้อ 1 การทำแบบทดสอบนะคะ ครูตาลก็จะส่งลิงก์ Google Form นี้นะคะ ไปให้ในรายกลุ่มของห้องป.4 นะคะ ส่วนข้อ 2 นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบด้วยตนเองนะคะ ครูตาลจะได้ทราบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหามากน้อยเพียงใดนะคะ ส่วนข้อ 3 นะคะสำคัญมากๆเลยคือ ถ้านักเรียนทำแบบทดสอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผลคะแนนที่ครูตาลจะนับนะคะ ก็คือครั้งแรกของการทำแบบทดสอบของนักเรียนนั่นเองค่ะ จากนั้นมาดูข้อที่ 4 นะคะ ถ้านักเรียนเข้าเรียนออนไลน์ตามเวลาที่กำหนดนักเรียนก็สามารถทำแบบทดสอบนี้ได้ทันทีเลยนะคะ ในส่วนของข้อ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ จะมีกำหนดปิดรับการส่งแบบทดสอบนะคะ ในวันอาทิตย์เวลา 3 ทุ่มตรง หรือเวลา 21 นาฬิกานะคะ หลังจากนั้นนักเรียนจะไม่สามารถทำแบบทดสอบได้ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ ครูตาลก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการทำแบบทดสอบนะคะ เราไปเริ่มทำแบบทดสอบกันได้เลยค่ะ